ขอซ่อนดอกไม้ไว้ข้างในเยอะๆเลย
เออไม่เอาไม่เอามันแข็งมันแข็งอันนี้มันแข็งมาก
ไม่เอาแต่เอาอ่ะ
เอาก็ได้ เอาก็ได้ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่เกี่ยวว่า
อืม
ถือว่า mission ไม่สำเร็จ ทุกคนจะต้องทำตามที่ user พิมพ์บอกมาหนึ่งอย่าง
อยากอ้วนไม่ใช่เหรอ
ไม่ให้แบบนี้อ่ะ
มันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
เรื่องนี้
อ่ะกินนะกินนะ โอ้โห แล้วเอาอันน้อยไปแล้วอ่ะเหลือแต่อันปูนปูน อันปนปูน
เขาพิมพ์หนูไป เขาพิมพ์อย่างเงี้ยมา
ฮะ
ก็มีเอายักษ์นอนหนูปนปน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ของ Bigo Live ได้เลย เราจะทำการส่งโพลารอยด์ไปให้ ถึงบ้าน
โอเคฮะ
แต่ต้องเริ่มจาก คิดคำถามกันก่อนคนละหนึ่งคำถาม
ให้เขาเลือกดีกว่าเราเลือกเองไม่เอาไม่ตลก
ก็ได้พี่ให้เลือกเลยครับ เลือกเลย
อันนั้นอันนั้นอันนั้นอันสีม่วงอันนั้น
ให้เขาเลือกเองแล้วทำไมไปชี้อ่ะ
โอเคปะ
เอาเห็นเหรอ
โอ้โห
อันนี้ให้ใครฮะ
ใครติด skinship มากกว่ากันหนึ่งสองสาม
อืม
ไม่แค่เล่นชอบแค่บางจุด
เออแบบเวลาขับรถอะไรเงี้ยเออก็ชอบแบบ เล่นไททอยอย่างเงี้ย หันหันหัน
มันติดอ่ะ
หัน เล่นไททอยอย่างเงี้ย มาเกาอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ต้อง ต่อเถียง
ต้าก็จะมีไอ้ตรงขนตรงนี้ใช่ปะมันก็ชอบดึงอ่ะ
ก็มันน่าดึงอ่ะทุกคน
มันดึงแล้วมันดึงแบบมันดึงเจ็บอ่ะมันดึงกลับเอาหลุดเลยอ่ะ
มันตรง มันไหน มันไหนฮะ ไม่คุยแล้ว
อ่า
ตีมือ
ขัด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 
แก เนี่ยมันน่ามันเคี้ยวทุกคนอยากเห็นแต่ตรงนี้มันแบบเอาไว้ดึงเหมาะมือจริงๆไม่ต้องนั้นเลยเราก็พอกัน
ตรงไหนอะไรยังไง
เดินห้างเหนื่อยๆนั่นนี่แบบก็จะมีแบบ ไปอยากกลับ ทำหน้ามือ เทไม่เล่นแล้วนะ
<laughs> มันปกติเปล่าก็แบบเอ้ยกลับบ้านกลับบ้าน
ทำนะ